ลุงตัดฟืน ตอนที่สิบสอง สักที่หนึ่งในป่าเขตเผาอสูร ซือหลิง เจ้าห้ามเป็นอะไรไปนะ ถ้าเจ้าตายข้าจะอยู่ยังไง ไอสังหาร ลั่วเชียว และเหอซือหลิง สาวกแห่งหอบังคับใช้กฎ มีจิตสกปรก คิดเข็นฆ่า สาวกร่วมสำนักความผิดนี้ไม่อาจละเว้นโทษตายได้ เหล่าคนชั้นต่ำ หากอวดดีคิดจะฆ่าใครก็ต้องเตรียมใจรอที่จะโดนฆ่าไว้ด้วย เอ๊ะ เจ้า ในเมื่อเจ้าสั่งให้หอบังคับใช้กฎใช้กลวิธีต่ำช้างั้นก็อย่ามาโทษข้าว่าจิตใจโหดเหี้ยม คาถา ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายอย่าบีบคั้นข้า เอื้อ ถ้ำเก็บตัว ผู้อาวุโสไทซาน ไม่เป็นไร ไอ้ไปลั่วเฉิน พลังของมันฟื้นฟูไปถึงจุดไหนแล้วกันแน่ ถ้ำในเขตเผ่าอสูร ที่นี่เหมือนพวกเราจะผ่านมาแล้วนี่เจ้านำทางเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย สู้ไม่ได้เรื่อง ให้หาของก็หาไม่เจอข้าเหนื่อยแล้วนะ รีบๆหาแล้วก็รีบกลับไปพักผ่อนไม่ดีกว่าหรือไง โอ้ยเหนื่อยจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย แบบนี้เดี๋ยวคิดจะคว้าที่หนึ่งกระจอกเอ้ยเฮ้ย ก็ถ้าไม่ใช่เพื่อหาสมบัติของเจ้าพวกเราจะหลงทางแบบนี้ไหมล่ะ บ่นจุบยิบอะไรอยู่ได้น่ารำคาญจะตายอยู่แล้ว หืม จะทำอะไรจะเอาใช่ไหม หืมเอาจริงเหรอ เฮ้นี่มัน หนอนพิษตู้กู ถึงมันจะเป็นแค่อสูรตัวเล็กๆแต่ถ้าอยู่ด้วยกันเยอะๆแม้แต่ราชาอสูรมันก็กินได้ <laughs> รีบซาบซึ้งบุญคุณข้าซะดีนะที่เจ้ามีข้าอยู่ไม่งั้นวันนี้เจ้ากลายเป็นซากไปแล้ว เฮ้ หนอนตัวกูจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดมิดและเปลี่ยนไปด้วยไอวิเศษเท่านั้นก็หมายความว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ ที่นี่ต้องมีขุมสมบัติซ่อนอยู่แน่ ว้าว สุดยอดไปเลย วันเวลาที่ข้าจำลุอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว <laughs> จะว่าไปทำไมที่นี่มันดูคุ้นคุ้นตาจัง ข้าว่าเรากลับไปทางเดิมกันเถอะ ลางไม่ค่อยดีเลย มีข้าอยู่เจ้าจะกลัวอะไร อุตส่าห์หาเจอแล้ว จะไม่เข้าไปดูได้ยังไงเล่า จ้า ลำแสงที่ว่าเหมันชุบชุบชู เป็นไง ข้าคอยคุ้มครองเจ้าเองสนุกให้เต็มที่เถอะนะ หันไปดูให้ดีๆก่อนแล้วค่อยโม้ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฮี่ เมื่อกี้ข้าแค่เล่นๆเถอะ ดูให้ดีล่ะ นี่ต่างหากพลังที่แท้จริงของข้าย้อยตุ้มตุ้มตุ้ม เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย เป็นไงบ้าง คราวนี้ น่าจะได้แล้วใช่ไหม โอ้ย ไรร่องรอยเลยเหรอ ย้ายติ ก็แค่เศษซากที่โดนทิ้งไว้ หน้าตาก็เน่าหนอน ไม่สดใสจะแข็งแกร่งขนาดนี้เพื่อ ประตูก็ทำซะใหญ่ ทำไปทำไม คนสร้างมีสมองหรือเปล่า หืม อ้าว ทำไมจู่ๆก็เปิดล่ะ ไม่จริงนะ เป็นไปได้ยังไง เสี่ยวเมืองน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น เฮ้ย เปิดแล้ว ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิ ดูยังไงก็รู้สึกคุ้นตา <laughs> นี่เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดกรุสมบัติสินะ <laughs> จะเป็นอาวุธชั้นยอดหรือวิชาชั้นเยี่ยมกันนะ ตื่นเต้นจัง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว นึกออกแล้ว ความทรงจำชาติที่แล้ว กลิ่นอายนี้ นี่เป็นสถานที่ที่ปิดผนึก ไว้ในตอนที่ข้ายังเป็นอริยะต้าเฉินชาติที่แล้ว เดี๋ยวก่อนอย่าแตะต้องมัน เชื่อ ผ่าเรียบร้อย <laughs> เจ้าว่าไงนะ เอ๊ะ ไอ้พวกนี้มันตัวอะไรเนี่ย ผู้โสในจักรลับเกิดปรากฏการณ์ประหลาด วงเวทอาคมนำส่งทั้งหมดไร้ผล เกรงจะมีมหาจักรพรรดิอสูรระยะเหอทีปรากฏตัวหรอ นั่นเป็น อาณาเขตลับสำหรับทดสอบไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีมหาจักรพรรดิอสูรปรากฏขึ้นได้ล่ะ หูหูข้ายังอยู่ข้างในทำไงดี ได้ยินว่าหัวหน้าสำนักนำเหล่าผู้อาวุโสเข้าไปข้างในแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนักเงียบก่อน ขอบังคับใช้กฎ ข้างในอาณาจักรลับเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หัวหน้าสำนักลี ต่อกันตอนที่สิบสามกันนะครับ มหาจักรพรรดิอสูรเป็นไปได้ยังไง ใช่ครับหัวหน้าสำนัก ในนั้นยังมีเหล่าสาวกที่หนีออกมาไม่ได้อีกไม่น้อยด้วยประตูเชื่อมต่อใช้ไม่ได้แล้ว ส่งผู้เฒ่ามู่สร้างประตูนำส่งชิ้นเรียบง่ายเข้าไปให้หมด ต้องช่วยเหล่าสาวกข้างในนั้นออกมาให้ได้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน หืมผู้เฒ่ามู่ อาจารย์เครื่องในเครื่องใน ไม่ต้องกลัวนะอาจารย์อยู่นี่แล้วหายใจเข้าลึกๆ ยุนสียุนลั่ว เห็นหลีเย่บ้างไหม อาจารย์อาพวกเราไม่พบศิษย์น้องชูเลยค่ะ เหล่าสาวกจะถูกส่งกลับหาวิทยา วิทยากรของตนโดยตรงนั่นหมายความว่า ชูลิเย่อาจกำลังตกอยู่ในอันตราย ฮ่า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  จงสั่นริกเสียเถอะ โลกใบนี้เอ๋ย ข้ากลับมาแล้ว มหาจักรพรรดิอสูร ตงชู ฟ้าดินผืนนี้เป็นของข้า บ้าเอ้ย สถานที่ที่นก ยังไม่แวะมาขี้ทำไมถึงมีมหาจักรพรรดิอสูรถูกผนึกอยู่ได้ ทิ้งนางหนูนี่แล้วหนีไปเลยดีไหมเนี่ย แต่จะไปอธิบายกับตาลุงสัตว์ประหลาดนั้นยังไงล่ะ เจ้าไหวไหม มีมนุษย์อยู่ที่นี่ด้วยเหรออัปมงคลยาช ยังไม่หยุดอีก เสียเมิ่งให้ข้าช่วยไหม เจ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆนั่นแหละ ช่วยได้ดีที่สุดแล้ว สหายร่วมเผ่า เจ้าทำเช่นนี้หมายความว่ายังไงจะเป็นปรปักษ์กับข้างั้นหรือ นางลิงหน้าแป้นนี่เป็นทาสรับใช้ที่ข้าเลี้ยงเอาไว้ขอให้ใต้เท้าโปรดยั้งมือไว้ไมตรี นี่แหละมหาจักรพรรดิอสูรแค่กวาดมืออย่างไม่ใส่ใจ ก็ทำให้ข้าต้องใช้พลังทั้งหมดในการต้านทานแล้ว ทำไงกันดี เจ้าหนีไปก่อนเดี๋ยวข้าหาทางเอาตัวรอดเอง ไป จะมายืนขวางให้สกปรกสายตาใต้เท้ามหาจักรพรรดิอสูรทำไม ต้องให้เสี่ยวเมืองน้อยพานางหนีไปก่อน อื วางใจเถอะ พวกเจ้านี้ไม่รอดสักคนนั่นแหละ แฮ่ มาแอบฟังสาวๆคุยกันเรื่องส่วนตัวเช่นนี้ ไม่ดีหรอกนะคะใต้เท้ามหาจักรพรรดิอสูร พวกเจ้าไม่ได้ต่างอะไรกับมดแมลง ข้าเอาชีวิตเจ้ามาได้ทุกเมื่อ ยันผนึกเฉพาะนี้ มีอิทธิฤทธิ์แรงสูงจำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยแกลนเลือดหัวใจของเจ้า ไม่จำเป็นก็อย่าใช้ ไปขอเอากับตาลุงสัตว์ประหลาดนั่นแหละแล้วกัน เอื้อ จริง เอื้อ หืม ย่า ร้นหาที่ตาย ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ ค่ายอาคมกระบี่ สุสานสิบคมชิงหลวน เจ้านำกำลังวิทยากรเข้าไปช่วยเหลือสาวกข้ากับผู้อาวุโสค่ายกลเวทจะเฝ้าประตูอยู่ที่นี่ ผู้ท้ามู่เหล่านี้นำส่งได้ถึงที่นี่เจอ เจอเด็กเมื่อไรรีบกลับมาทันทีอย่าปะทะกับมหาจักรพรรดิปีศาจเด็ดขาดจำไว้ให้มั่น รับบัญชา แต่ข้าขอเสนอให้ส่งวิทยากรไปกลับสำนักก่อน ทำไมต้องให้ข้ากลับไปก่อน ก็เจ้าเป็นแค่สวะสวินเจ้าเจ้าไปก็ตายน่ะสิข้าขี้เกียจมารอเก็บศพให้ เรื่องอดศพข้ายังไม่คิดบัญชีเลยนะ หืม แต่ถ้าปล่อยพวกเจ้าเข้าไปเองข้าที่เป็นอาจารย์ อาจจะวางใจลงได้ยังไง สิน้องไป เจ้าเสียสละเพื่อสำนักมามากพอแล้วครั้งนี้ไม่จำเป็นหรอก ศิษย์พี่หลี่ ลั่วเฉินก็เป็นวิทยากรจะให้เขานั่งมองสาวก ในสำนักตกอยู่อันตรายโดยไม่ทำอะไรเลยได้ยังไงยิ่งไปกว่านั้น สาวกเพียงคนเดียวของเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ให้เขาพ่ายไปเถอะค่ะ อืม งั้นก็ได้ พวกเจ้าสองคนห้ามฝืนตัวเองนะ เข้าใจแล้วครับศิษย์พี่ จะได้ถือโอกาสนี้ ดูเลยว่าเขาฟื้นฟูไปถึงไหนแล้ว จุนไปก็ไม่เข้าเรื่องจริงๆ ถ้าเจ้าตายข้างในนั้นไม่มีใครคอยมาเก็บศพให้หรอกนะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจ้าตายอาจารย์อาจจะเก็บศพให้เอง อีไปเลยเฉินจะรอไปก่อนเถอะ หืม ไอ้หน้าโง่ตัวไหนลอบโจมตี มันกล้าลอบโจมตีข้า ผนึกถูกทำลายพร้อมโจมตี เริ่มการทำลายล้าง ตูม ศพของมีเมืองที่อยู่ข้างใน เป็นหนอนออกมา มือต้องห้ามของตาลุงสัตว์ประหลาดนั่นร้ายกาจจริงๆ ดีนะที่ข้ามีเปลือกไม้น้ำแข็งปกป้องชีวิตอยู่ จี้จี้จี้เอ๊ะ เสียงมากน้อย ทางนี้เหรอ นี่ ไม่เห็นไม่เห็น ถ้าเจ้าเงาสีดำแพ้แล้วก็มหาจักรพรรดิอสูรต้องตามเอาชีวิตข้าแน่ นางเด็กนี่ติดเชื้ออสูรไปแล้ว พานางไปด้วยก็ตายคู่น่ะสิ ผนึกต้องห้ามถูกทำลาย เจ้าลุงสัตว์ประหลาดก็ยังหามเราไม่เจอเร็วๆนี้หรอกเฮ้ย พวกมันมักอาจจับข้าเป็นสัตว์เลี้ยง อยู่ที่นั่นข้าไม่มีอิสระเลยสักนิด มาจำกัดอาหารการกินของข้า เจ้าแอบกินหัวไชเท้าของเสี่ยวอูอีกแล้วใช่ไหม เปล่านะ เต็มปากอยู่ <laughs> ที่หลับที่นอนก็ไม่สะดวกสบาย แล้วก็แล้วก็เอิม ขอบใจนะที่ช่วยให้ข้ามารู้ นี่ขนมใบหม่อนที่ข้าทำให้เจ้าโดยเฉพาะ นี่เจ้าเห็นข้าเป็นแมลงไปแล้วจริงๆใช่ไหม เฮ้ย นางตัวยุ่งยากเอ้ย ข้าจะพาเจ้าไปหาตาลุงสัตว์ประหลาดนั่นเดี๋ยวนี้แหละ ห้ามตายเชียวนะ ไม่งั้นใครจะซักผ้าหุงข้าว ชงชาเสิร์ฟขนมให้ข้ากินกันเล่า จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดกัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม